เทศบาลเมืองท่าเรือพัทแทนมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน7.26ตารางกิโลเมตรแบ่งเป็น19ชุมชนจำนวนครัวเรือนที่มีทั้งหมด5,165ครัวเรือนจำนวนประชากรที่มีทั้งหมด15,49คนภายใต้การนำของนางสาวปุญญวีโพธิพิพิธนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพัทแทนและ คณะผู้บริหารประกอบด้วยนายสันติกิติโชคทรัพย์รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพะแทน่นนายอภิชาติมาไยศารสิลป์รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพะแทน่นนายชัยเวชรักเหลือรองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพะแทน่นนายสมเด็จสุวรรณชวีปลัดเทศบาลนายชิวัฒน์สมบัติอำนวยโชค รองประหลัดเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการมี8หน่วยงานประกอบด้วยสำนักประหลัดเทศบาลมีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านราชการทั่วไปของเทศบาลอันได้แก่งานธุรการงานการเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยงานทะเบียนราษฎรงานบัตรประจำตัวประชาชนและหน่วยตรวจสอบภายใน โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทุกคนล้วนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมกองยุทธศาสตร์และงบประมาณมีขอบข่ายหน้าที่ในการดูแลเรื่องงานวิเคราะห์นโยบายและแผนงานงานด้านงบประมาณงานจัดทำงบประมาณ งานด้านประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านทางระบบกระจายเสียงของเทศบาลกองการศึกษาหัวใจหลักของการพัฒนาสังคมคือการวางรากฐานให้ดีให้กับการศึกษาจัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสังกัดเทศบาลเมืองท่าเรือพะแทน่นส่งเสริมในด้านการกีฬาและนันทนาการแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่พร้อมทั้ง ยังมีส่วนร่วมสำคัญในการสนับสนุนทำนุบํำรุงพระศาสนาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปกองคลังถือเป็นหน่วยงานสำคัญที่มีหน้าที่หลักด้านการเงินและการจัดเก็บรายได้หัวใจสำคัญในการทำงานคือความซื่อสัตย์สุจริตและความโปร่งใส ในการปฏิบัติหน้าที่กองช่างถือเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในด้านการปรับปรุงและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนซึ่งขอบข่ายในความรับผิดชอบของกองช่างนั้นได้แก่งานด้านการสำรวจออกแบบการทำข้อมูลทางด้านวิศวกรรม การจัดเก็บและทดสอบคุณภาพวัสดุงานออกแบบและเขียนแบบการตรวจสอบการก่อสร้างการควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมายการควบคุมการก่อสร้างและการซ่อมบำรุงรวมทั้งงานควบคุมเครื่องจักรและยานพาหนะเป็นต้นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมด้วยความห่วงใย ใส่ใจคุณภาพชีวิตของประชาชนจึงสนับสนุนด้านการพัฒนาสาธารณสุขและอนามัยในพื้นที่อย่างทั่วถึงพร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนเป็นผู้มีสุขภาพพารนามัยที่ดีและตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันและการดูแลสุขภาพพารนามัยของตนเองตลอดจนสถานที่อยู่อาศัยครอบคลุม4ภารกิจหลัก ดังต่อไปนี้คือการรักษาการป้องกันการฟื้นฟูและการติดตามผลกองสวัสดิการสังคมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาชุมชนอย่างรอบด้านโดยบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบดูแลได้แก่การพัฒนางานด้านสังคมสงเคราะห์การส่งเสริมด้านสวัสดิการเด็ก เยาวชนและคนชรารวมถึงการจัดระเบียบของชุมชนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยมีการส่งเสริมด้านการพัฒนาอาชีพอีกด้วยกองการประปามีหน้าที่หลักคือการควบคุมดูแลและรับผิดชอบงานด้านการผลิตและการจัดจำหน่ายน้ำประปาให้แก่ประชาชนรวมทั้งงานมาตวัดน้ำ งานการเงินและบัญชีงานจัดเก็บรายได้งานพัสดุและทรัพย์สินของกิจการประปาสถานธานานุบาลในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีบทบาทหน้าที่ดูแลทุกสุขให้กับประชาชนเทศบาลเมืองท่าเรือพะเทน่นจึงได้จัดตั้งสถานธานานุบาลขึ้นตามพระราชบัญญัติโรงรับจำนำภายใต้การสนับสนุนดูแล ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย